เอามาดูข่าวฮือฮากันนะครับเขารักกันเนี่ยผมก็มีความสุขมาก MJ ฮะเมสซี่เจแล้วก็เมพิชชนาธนะฮะเมื่อเช้านี้มีข่าวว่ามีการคุกเข่าขอมั่นภาพตรงนี้เป็นยังไงแล้ววันนี้ผมได้รูปมานะฮะแหวนแบบชัดๆเลยอ่ะชมครับ เขาบอกว่าอายุและส่วนสูงไม่เคยเป็นอุปสรรคสำหรับความรักนะฮะเจชนาทิพย์ที่อายุน้อยกว่าคุณเมพิชชี่ 12 ปี ความรักทั้งคู่ก็ตั้งแต่เจอกันในรายการแชมป์จัดไปของช่อง 3 เราเนี่ยนะฮะก็ต้องบอกว่า going strong นะครับแข็งแรงมาก เพราะว่าเมื่อคืนนี้ครับทั้งคู่นะฮะ ไปดินเนอร์กันในช่วงวันวาเลนไทน์ครับแล้วก็มีคลิปนี้ออกมานะฮะ คลิปนี้ถ่ายบนตึกสูงนะครับแล้วก็มีการคุกเข่า คนก็ลือกันว่า เป็นการขอแต่งหรือว่าขอมั่นนะครับ ผมก็ไลน์ไปถามคุณเมย์มาคุณเมย์พิชนาธก็บอกว่าไม่ใช่ทั้งแต่งไม่ใช่ทั้งมั่นแต่เป็นการขอจองนะครับก็ไปแปลความหมายกันเองนะฮะพวกคิดมากก็อาจจะบอกว่าเหมือนมั่นคนที่คิดไม่ลึกก็อาจจะบอกว่าไม่เท่ามั่นแต่เป็นการจองตัว เพื่อแสดงความจริงจังสำหรับใครที่อยากดูรูปแหวนใกล้ๆเนี่ยนะฮะขอบคุณคุณเมย์ที่ส่งรูปมาก็เป็นแบบนี้แหละฮะ ในความรักครับขนาดเพชรไม่สำคัญเท่ากับความจริงใจนะฮะก็ผมก็ขอแสดงความยินดีด้วยนะครับก็ ไม่รู้ฮะกู๊ดลักทั้งคู่นะฮะ